สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกม รายการไนมอนทีวีครับรายการอยู่กับผมไนมอนทีวีอยู่ในรายการ 3ble group เยบ ตามนั้นเลยเราอยู่ในเกม Terraria นั่นแหละช่างมันเถอะ กดภาษาก่อน English Single Multi Achievement Single New Player Hair Eye อ๋ออันนี้ตรงผม Hair Color เราเป็นสายบานเวล โอเค back eye ครับสีตา โหกูมองเห็นกับลูกตาไม่ดี เราเป็นเนี่ยออกสีดำไปเลยครับเราเอเชีย เอเชียวะเนี่ยเงี้ยเงี้ยแหละโอเค skin เราเป็นคน หน้าตาดีเราเป็นเอเชียนะครับเอเชีย เอเชียโอเค เสื้อสีเสื้อ เสื้อข้างในนะครับเสื้อข้างใน undershirt เขียนเสื้อ I am the Hulk hungry หักหิวแล้ว นี่ครับ The Hulk The Hulk The Hulk ผมสีชมพูหรือปะสีรองเท้าครับผม สีรองเท้า แล้วก็สไตล์ไอ้เชี่ยกูไปกดอ๋อ The Hulk The Hulk นี้แล้วกันนะโอเค แล้วก็ ว้าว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  ไม่ใช่ละ อันนี้ดีกว่าดูมีกล้ามอันนี้โหมด hardcore นะครับเรียกไว้เมื่อกี้ แล้วก็ชื่อว่า 3ble T B L E 3ble G R O U P นะครับผม ก็ถ้าสมมติจะดูchannel เราเนี่ยก็ search แค่ว่า 3ble พิมพ์ www.youtube slash slash ไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่ายังไม่ได้ทำ search คำว่า 3ble นะครับ search คำว่า 3ble โอเค นั่นแหละครับแค่ search แค่ว่า 3ble ก็เจอแล้วครับรูปไอคอนมันจะ ดูน่ารักน่ารักหน่อยครับเลือดอาบโอเค let's go เอาจะไปกดดิวอีกทำไมเราโอ้ เพดิ เอา เพ what the small แล้วเนี่ย medium rank size นี่เลย ระดับไกล expert world 1 escape จัดไป คราวนี้คือเพิ่งเคยเล่นเลยนะครับผม <laughs> คือไม่เคยแตะเลยเกมเนี้ย Terraria พอดี stream มายืมเพื่อนเล่นมา นี่ครับ แล้วก็ world เราเสร็จแล้วครับ กด play world นี้เลย โอเค setting ต่างๆครับกำลัง setting ให้อยู่ โอเค เริ่มแล้วครับ WSD เพื่อ move นะครับผม แล้วก็ space bar กระโดด แล้วก็ค้างครับ อะไรวะเนี่ย ออกได้วะเฮ้ย กดตีนี่หว่าออกกดอะไรวะ โอ้เหี่ยวเลยครับ กราฟิก ชิเบิล <coughs> มีเหี่ยวไปครับ มันถามว่ามีอะไรให้บางอย่างให้ช่วยกับมึงไหม แบบน่าจะสอน tutorial นะครับ ก็เอาเหี่ยวไปครับ You can use your picket นะครับ ไอ้เชี่ยตัวอะไร โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย คุณทำไงต่อ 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 ไอ้เหี้ยกูทำอะไรต่อวะเนี่ย กูเป็นวิญญาณแล้ว เอาให้กูทำอะไรอีกอะ ไอ้นี่ชื่ออะไร แซช แช็ค แช็คเหรอ แช็ค แช็ค แล้วมึงทำอะไรกับกูเนี่ย View control map control นะครับ เอาเป็นชายเล็กไหนดีนะ ทำได้ปะวะ The fuck แล้วครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ เดี๋ยว <laughs> ขอไปฝึกเล่นก่อนกับคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ก็ ฝากกด sub กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้มากๆก็กด dislike นะครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวกูมาคลิปหน้า เจอกัน คลิปนี้กูซ้อม มาซ้อม